สวัสดีครับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับ ทางช่องโต้ะปาแกฟาร์ม วันนี้เราก็จะมาทำการ ทำสาวไก่นะครับ เพราะว่าไก่สาวของเรานั้น ได้กกไข่แล้วก็ ไข่ออกมาเป็นตัวหมดทุกตัวแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้อง กกไข่ของแม่ไก่เรานะครับ ไหนนะครับ ตัวนี้นะครับที่เราจะ ทำสาวไก่กัน ตอนนี้ก็ ออกหมดแล้วนะครับ ลูกเขา นี่ก็ จะเหลือไข่ของตัวอื่นมาไข่ไว้นะครับ เราก็จะเอาตัวนี้ไปทำสาวนะครับ เอาไปฉีดน้ำ นะครับ ยังไงก็รอติดตามกันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพาชมแม่ไก่ขึ้นกกไข่ด้วยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็ไข่หมดเกือบทุกตัวแล้วนะครับ อันนี้ก็ไข่ เยอะนะครับรุ่นนี้ไข่ 7-8 ฟอง ก็จะมีเอาไก่ไข่มากก 2-3 ใบนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็ เยอะพอสมควรครับ10 กว่าใบนะครับ อันนี้ก็ขึ้นกกได้ 2-3 วันแล้วนะครับ อันนี้แม่ไก่เพิ่งขึ้นไข่นะ มีของไก่ไข่มาหลงอยู่ด้วย นะครับ เดี๋ยวก็ เราก็จะทำการเอา ไก่ของเราไปทำสาวนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ เอาสุ่มมาแล้วก็เอาแม่ไก่ของเราใส่เข้าไปในสุ่มนะครับ แล้วก็ ถ้า มีสายยางน้ำก็จะดีนะครับ เพราะว่าจะได้ใช้สายยางฉีดไปที่ตัวเขาเลยนะครับ เราชมกันนะครับ ผมก็ ใช้สายยางฉีดเลยนะครับ เขาก็จะ กระโดดไปกระโดดมานะครับ เพราะว่ากกไข่มาหลายวันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะตื่นพอสมควรเลยนะครับ ถ้าทางที่ดีก็ เอาน้ำลูบนงลูบหน้าเช็ดตัวเขาสักนิดก่อนก็ดีนะครับ เขาจะได้ไม่ตื่นมาก แต่ว่าอันนี้ ผมมีธุระต้องไปทำต่อนะครับ ก็เลย จับสายยางฉีดเลย ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ฉีด ให้เขาเปียกทั้งตัว ให้เขาลืมกลิ่นรังด้วยนะครับ ถ้าทางที่ดีมีแชมพูมีอะไรก็เอา มาใช้ได้ครับ เขาจะได้สดชื่นด้วยนะครับ นี่นะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ หลังจาก ฉีดน้ำเสร็จก็จะนิ่งๆแบบนี้นะครับ เป็นธรรมดาของเขานะครับ แล้วก็ ทุกครั้งเวลาผมกากน้ำไก่หรือว่าอาบน้ำไก่เสร็จผมก็จะเอาไปขังไว้ข้างๆ เล้าไก่นะครับ เพราะว่าเป็น สนามหญ้านะครับ แต่ว่า วันนี้มีธุระต่อก็เลยต้องเอาเข้าไปในเล้าเลย แล้วก็ เอาไปให้กินวิตามินครับ นี่นะครับก็จะเป็นวิตามินที่ผมใช้นะครับ เป็นไบโอ B12 นะครับ ผมก็จะ ผสมน้ำให้เขากิน เลยนะครับ ก็ผสมไม่มากนะครับ ผสม พอให้เป็นสีแดงนิดๆ เพื่อที่จะให้เขากินให้เขาสดชื่นไม่เครียดนะครับ แล้วเวลาผม อาบน้ำเสร็จผมก็จะให้กิน อาหารปกตินะครับ ให้กิน ของผมนี่ก็จะให้กินข้าวเปลือกข้าวโพดแล้วก็หัวอาหารนะครับ เพื่อที่จะให้เขานั้นกลับมาสมบูรณ์ ให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่ เราจะทำการให้พ่อไก่ขึ้นทับใหม่นะของผมก็ หลังจากกกไข่เสร็จ ผมจะเอาลูกไก่ไปอนุบาลเองนะครับ ก็ แม่ไก่จะกลับมาไข่ได้อีกประมาณสัก แล้วแต่บางตัวนะครับ บางตัวก็2อาทิตย์ ผมก็ เอาทับแล้วก็อีก 2-3 วันก็ไข่ บางตัวก็สัก3อาทิตย์ครับ แต่ส่วนมากก็จะ2อาทิตย์ อยู่ที่ความสมบูรณ์ของแม่ไก่เรานะครับ แต่ส่วนตัวนี้เขาเพิ่ง ไข่ รอบที่2นะครับ ผมก็กะว่าจะ ทิ้งไว้นานหน่อยนะครับ ตัวนี้สัก1เดือนให้เขาพักฟื้นให้เขา กินให้เจริญเติบโตให้โตไวกว่านี้หน่อยนะครับ ตอนนี้เขายังโครงสร้างยังเล็กไปนะ นี่นะครับ ก็จะเป็นแม่ไก่ของเรา พวกนี้ก็จะไข่หมดแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ขึ้นกกนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น พ่อไก่ของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพ่อไก่ที่ เพื่อนนะครับ เพื่อนรุ่นน้องที่เขา มีซุ้มอยู่แถวนนทบุรีนะครับ เขาก็ ลงนวมเสร็จเขาก็ เอามาเป็นพ่อพันธุ์ครับ เขาก็เลยแบ่งมาให้มาเป็นพ่อพันธุ์ เพราะว่า แม่ไก่ของซุ้มเราก็ ใช้งานได้ทุกตัวนะครับ นี่ครับก็จะเป็นพ่อไก่ของเรา อันนี้จะเป็นไก่ดำนะครับ เพื่อนของพี่ชายเขาให้มาเห็น เราเลี้ยงไก่ก็เลยให้มา นี่นะครับ พม่านะครับของเราจะเป็นพม่าเกือบทั้งหมด ส่วนนี้แม่ไก่ที่เพิ่งทำสาวไปก็จะเป็นเยียนะครับ นี่นะครับเป็น ห้องฟักลูกไก่ อันนี้เป็นฟักลูกไก่ไก่ไข่อย่างเดียวนะครับ อันนี้ เพิ่งทดลองใช้นะครับ ก็ไม่กล้าเอาของไก่ลูกไก่บ้านมานะครับ กลัวจะ เสียของนะครับ นี่ครับก็จะเป็น ที่อนุบาลลูกไก่ของเรา ก็ บ้านๆครับทำกันเอง นี่ก็จะเป็นเพิ่งออกมาใหม่ครับ อันนี้ก็จะให้อยู่ในที่อบอุ่นหน่อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ ก็ ยังไงก็ฝากติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ